สวัสดีค่ะพี่ๆยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องมินนี่นะคะ ตอนนี้เราก็ มาเจอกันในวันฝนตกอีกแล้ว ตอนนี้เวลาประมาณเก้าโมงค่ะ ฝนก็ยังแรงตกตั้งแต่เช้าเลยค่ะพี่ๆ ตอนนี้ก็ยังไม่หยุดนะคะ ก็ ลูกๆก็ดูค่ะ ฝนแรงเลยอะค่ะพี่ๆ น้องนิกอะตั้งใจจะไลฟ์สดแต่ว่า ไฟก็มาดับอีกนะคะ ก็เลยไม่ได้ไลฟ์สดเนาะ ก็เลยลงเป็นคลิปวิดีโอให้พี่ๆชมนะคะ บางท่านคิดถึง ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะได้ลงกี่โมงเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ พี่ๆชุ่มฉ่ำกันไปทั่วหน้าเลย กะละมังนี้น้องนิกเอ่อรองน้ำไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อวานตอนกลางวันนะคะ ตอนประมาณเย็นๆนะคะ เพราะคาดว่าน่าจะฝนตก ก็เกือบเต็มกะละมังพี่โก้แล้วค่ะพี่ๆ นี่ดูบรรยากาศรอบๆค่ะ เปียกปอนกันไปแบบโอ้โห พายุนะคะ น้องนิกดูในพยากรณ์อากาศเขาว่าพายุเข้าค่ะ วันนี้กล้วยก็มา ฝนก็ตกขายก็ขายไม่ได้ไฟก็ดับอีกนะคะ พี่ๆ โอ้ยหนอ เมื่อวานนะคะ เมื่อวานลุงอ้วน เอ่ออาหารเป็นพิษนะคะ เมื่อคืนจนตอนนี้ ก็ยังไม่กล้าไปหาคุณหมอ เพราะว่า ตาอ้วนห่วงลูกๆนะคะ ฝนตก น้องนิกก็บอกว่าเออเดี๋ยวให้คุณปู่คุณย่ามาเฝ้าลูกๆก่อนนางก็ไม่ยอมนะคะ เนาะค่ะ นี่ก็เป็นมื้อ มื้อสายๆของลูกก็กินไปเรียบร้อยแล้วแต่ฝนแรงมากค่ะ พี่ๆในกล้อง คือในกล้องมันมันอาจจะแบบไม่ได้แรงมากแต่ว่า ในความจริงมันก็แรงอะค่ะ ตอนนี้ <laughs> พอแสนสุขก็อ่าเสกของให้น้องนิกแล้วค่ะตอนนี้นะคะ อืม น่า ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวน้องนิกเอา หญ้าให้ลูกๆก่อนค่ะพี่ๆ อ่ะก็ เป็น ให้อาหารรอบ รอบรอบสายๆค่ะพี่ๆจะเห็นว่าพ่อแสนสุขไม่ค่อยพอใจน้องนิกเพราะว่า น้องนิกอะเอามาให้ตาแป๋วสองรอบนะคะ <laughs> แล้วโยนให้เขาอะรอบเดียว แต่ว่าโยนให้เขารอบเดียวในที่นี้คือหลายครั้งนะคะโยนให้อิ่มเลย นะคะแต่เขาก็เข้าใจว่าเอ้ยเราเอามาให้ลูกสองรอบหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอ่อความห่วงของกินแต่ของพ่อก็เต็มฝั่งนู้นนะคะ ก็ ทำยังไงได้เนอะพี่ๆคะ ฝนตกไฟก็ดับ <laughs> อยากจะไลฟ์สดก็ไลฟ์ไม่ได้ คลิปก็ไม่รู้จะลงได้เสร็จกี่โมงนะคะพี่ๆตอนนี้ก็ยังหนักเลยค่ะหนักแบบโอ้ย เปียกปอนกันไปตามๆกันเลยนะคะ ไม่ได้พาลูกไปเดินเล่นสองวันแล้วค่ะพี่ๆเนื่องด้วยสภาพอากาศที่ไม่ ไม่เป็นใจให้เราเนาะ วันนี้นะคะ ไปตัดหญ้าก็ ไปตัดกลางๆฝนนะคะ ประมาณตีห้าค่ะ แบบโอ้โห คิดว่าแต่วันนี้จะไม่ตกแล้วที่ไหนได้มาแรงกว่าเดิมอีกนะคะพี่ๆก็เลยแบบเออ เนาะ อืม พ่อแสนห่วงลูกละเดี๋ยวจะโยนแม่นิกละหนึ่ง สองสามโยนเปล่า <laughs> ขอกินก่อนครับ ขอกินก่อนโอเค ข้างหลังนี่เหมือนข้างหลังตาแป๋วอะค่ะพี่ๆเหมือนหมอกเลยนะคะเพราะว่าฝนแรงนะคะฝนแรง น้องนิกขอขึ้นมาบนบ้านค่ะพี่ๆหนาวมากไม่ไหวนะคะ แบบฝนตกแล้วทำไมอากาศเย็นขนาดนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะเป็นเป็นฝนพายุหรือเปล่าคะพี่ๆ เย็นมากนะคะตอนนี้น้องนิกดูเอ่อพยากรณ์อากาศตอนเช้าเนี่ยเขาว่าประมาณ ยี่สิบกว่าองศานะคะยี่สิบเอ็ดยี่สิบสององศาประมาณเนี้ยค่ะ ส่วนตัวน้องนิกเนี่ย ว่ามันมันหนาวมากเลยนะคะ นะคะ พ่อแสน ตกมันหนักมากค่ะพี่ๆน้ำมันแบบโอ้โหพี่ๆดูน้ำมันสิคะ น้ำมันไหลอาบแก้มคือน้ำมันเนี่ยจะปกคลุมไปทั้งหน้าพ่อแสนแล้วอะค่ะ ตกหนักมากจริงๆค่ะพี่ๆแล้วมีหนำซ้ำไฟก็ยังมาดับอีก โอ้ยหนอหนอหนอ อ่า ก็ เห็นลูกได้กินได้อิ่มก็ดีใจนะคะพี่ๆหาดีใจ โอ้ไม่มีท่าทีจะหยุดเลยค่ะพี่ๆฝนนะคะ ตกมาแบบอื้อหือ อ้าวอ้าวทำไมมืด ตกแบบโอ้ my god เนี่ยค่ะเอาให้ดู ไหนล่ะ จะไม่ค่อยเห็นเหมือนฝนตกแรงแต่ทำไม ในความจริงมันแรงจังเลย นะคะพี่ๆในกล้องอาจจะไม่ค่อยดูแรงเท่าไหร่แต่ในความจริงแล้วก็แรงอยู่นะคะ อากาศหนาวเย็นมากค่ะพี่ๆ บรรยากาศแบบนี้เปียกๆแฉะๆแบบนี้เนี่ยอาหารของลูกๆนี่ต้องระวังมากๆเลยนะคะเพราะว่า มันแบคทีเรียเนาะพี่ๆขาอะไรหลายๆอย่าง ช่วงหน้าฝนก็ต้อง ดูแลกัน มากกว่าเดิมนะคะดูแล สุขภาพลูกๆกันแบบโอ้ หนักกว่าเดิมนะคะจากปกติเราก็ดูแลดีอยู่แล้วแต่ว่าช่วงหน้าฝนนี้ต้องต้องต้องเป็นพิเศษหน่อยนะคะ บางทีอาจจะมีน้ำขังน้ำนู่นน้ำนี่นะคะ น้องแป๋วนอนไม่อิ่มเลยค่ะพี่ๆเมื่อคืน เพราะว่า ฝนก็มาลมก็มานะคะ สงสารลูกก็สงสารค่ะ วันนี้ก็จะดูหงอยๆหน่อยนะคะ เพราะว่าน้องนอนไม่อิ่มค่ะ บางเวลาก็กลัวน้องพี่ๆขาแบบ เรายังกลัวเลยนะคะ ก็ไม่แปลกที่ลูกๆจะกลัวนะคะ